Richnail สวัสดีค่ะ วันนี้ลูกค้ามาจากสมุทรปราการนะคะ ลูกค้าบอกว่าเป็น เอฟ ซี ของช่าง yayee นะคะ อ่า เดี๋ยวเรามาดูกันนะ ปกติลูกค้าแคะเองนะคะ เคสนี้ นิ้วโป้งลูกค้าเป็นเชื้อรานะตรงปลายอ่ะ
มันจะหายไหมคะเนี่ย
ถ้าเรารักษาใส่ยาดีๆก็หายนะคะ บางทีเชื้อรามันเกิดได้หลายสาเหตุนะ บางทีก็รองเท้าที่เราใส่มันอับชื้นเกินไป หรือว่าเราอยู่
อ๋อใช่ถูกแตะนะคะ
เราอยู่ในที่ที่แบบว่า อ่า มันแฉะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้ว แล้วมัน มันอยู่ใต้เล็บแล้วมันก็กัดกร่อนไปเรื่อย
จะเป็นช่วงที่ทำน้องเขาทำเล็บเจลให้อะค่ะแล้วแบบไม่ได้ตัดไม่อะไรเลยอ่ะจน
บางทีก็เป็นที่อุปกรณ์ของช่างอะค่ะ
จนมันหัก
มัน มัน มันได้หลายสาเหตุ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวหยีตัดตรงนี้ออกให้เนาะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ เจ็บไหมคะลูกค้า
ไม่เจ็บค่ะ
ไม่เจ็บนะคะ
มันเบา
ขอบคุณค่ะ อันนี้มากี่วันคะลูกค้า
มาถึงเมื่อวานเย็นนะคะ
อ๋อ
ก็มาเราเราขนของอะจากขนของกลับไปอยู่นู่นเลย
แล้วก็กลับเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ เพราะว่าค่าเช่าบ้านก็สองพันห้าแล้วก็มาขึ้นแปดพัน
อืม
ขึ้นอีกห้าพันห้าไม่ไหว
เขา เขาไม่ลดเหรอคะช่วงโควิดนี้
ไม่ลด มันเหลือสองพันห้าค่ะอยู่สองเดือนแล้วก็ขึ้นแปดพันเลย
อืม
มันเป็นหลังอ่ะ
อ๋อ เป็นหลังเลยใช่ไหม
กลับบ้านไป หากินทางนู้นดีกว่าไปของ มันคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวอะค่ะ <laughs> ลูกสาว
แต่ช่วงนี้มันก็เงียบเนาะที่นี่
ค่ะ แล้วก็ทำงานปิดตัวอีกก็
อืม
ขายของที่บ้านด้วย
ค่ะ